ครับ
คนตายกับผู้ที่เข้าสัญญาเวทนิโรธแตกต่างกันตรงนี้นะฮะถ้าอาจารย์เหลือเวลา15
ครับ
นาที
ครับครับผมก็จะเสนอเท่านี้ครับ
อยากจะประสาน ครับผมครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะร่วมสมัยนะครับอาจารย์วศินทร์อินทสระก็เสนอ
ครับ
ประวัติของพระเดชพระคุณของพระสารีบุตร <laughs> ของพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสารีบุตรว่ามีปัญญาสามารถแสดงพระธรรมจักรเสมอด้วยพระองค์
ครับ
วันนี้ท่านอาจารย์ก็นำเสนอในแง่มุมหลายอย่างที่น่าสนใจก็คือที่บอกว่าพรหมจรรย์หรือว่าพุทธศาสนานั้นจะดำรงมั่นคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อพุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต้องรู้ธรรมเข้าใจธรรมฉลาดกล้าหาญสามารถที่จะ แก้หรือว่าย่ำยีปรัปวาทได้ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มาช่วงสุดท้ายได้ยกบทสนทนาระหว่างพระสารีบุตรกับพระโกธิกะถึงเรื่องเวทละคือการถามปัญหา ถามจุดนี้แล้วก็ถามขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ยกมานะครับต่อไปนี้เราก็เปิดสายให้ท่านผู้ฟังได้โทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เปิดสาย ครับ
คุณสะเทือนมาแล้ว
ครับ
ครับคุณสะเทือนสวัสดีครับ ครับคุณสะเทือนครับ
สวัสดีท่านอาจารย์เชี่ยวครับครับ
ครับ
สวัสดีท่านอาจารย์สิงห์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผมได้ฟังธรรมะวันนี้ลึกซึ้งจริงๆฮะ
ครับ
ครับ
คำว่าอุเบกขาธรรมเป็นธรรมรักษาธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ลึกซึ้งนะ เพราะอุเบกขานี่เป็นธรรมส่วนสำคัญและคนและอุปการะอยู่ในโพชฌงค์เจ็ด คือว่าช่วยให้โพชฌงค์การปฏิบัติในโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยพิจารณาได้สมบูรณ์ ผมว่าเป็นบันไดของปัญญาบารมีเข้าถึงพระไตรลักษณ์เพื่อพิจารณาธรรมชาติละอัตตาวันนี้ได้ฟังธรรมรู้สึกว่า ลึกซึ้งเหลือเกิน
ครับ
เกวียนขาดล้อข้างหนึ่งข้างใดก็ไปไม่ได้
ครับ
ขาดวัวเทียมขาดสารถีเกวียนขึ้นที่ไปไม่ได้ไปได้ก็ลงเหวสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
ก็เหมือนรายการธรรมะขาดคุณสะเทือนไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับซาบซึ้งซาบซึ้งครับคุณสมชาติ
คุณสมชาติ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตถามนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
พระ เวสสันดรเนี่ย สมมตินะฮะถ้ามีใครไปขอชีวิตท่านจริงๆเนี่ยนะฮะขอชีวิตเป็นต้นขอหัวใจท่านนะ คิดว่าท่านจะให้ไหมฮะ
ท่านให้ฮะ
ให้ใช่ไหมครับ
ท่านก็ตั้งใจไว้แล้วฮะ
ครับแม้แต่ชูชกจะไปขอหัวใจคือไม่เอาลูกละนะฮะไปขอหัวใจท่านเนี่ยท่านก็จะให้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ถ้าผมเลยคิดต่อมาภาษาฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าสมมุติในช่วงที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนะฮะคือถ้าไปมีใครไปขออะไรท่านเนี่ยท่านก็จะให้เหมือนใน ตอนที่ท่านเป็นพระเวสสันดรอย่างนั้นด้วยไหมครับ
ครับ
ก็จะให้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏในคัมภีร์นะฮะ
ไม่ปรากฏแต่คิด ครับ
ไม่ปรากฏในคัมภีร์แต่ว่า เมื่อท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนี่มันมีหลักอยู่อันหนึ่งนะครับว่า เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะ ทำให้ พระตถาคต เลือดออกพระโลหิตออกจากร่างกายของพระตถาคต ในพระเทวทัตพยายามนั้นก็เพียงแต่ห่อพระโลหิตใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ออกจากร่างกาย
คือหมายความว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะยังเหมือนกับ พระเวสสันดรอยู่หรือเปล่าคือพระเวสสันดรเนี่ยคือใครขออะไรก็ให้เนี่ยนะ
ยิ่งมากกว่ายิ่งมากกว่าอีกครับ
เหนือกว่าพระเวสสันดรฮะ
พระมหากรุณายิ่งมากกว่าอีก
ยิ่งมากกว่านะฮะ
ฮะ
ครับ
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 คือถ้าเทวทัตไปขอชีวิตพระพุทธเจ้าเลยเนี่ยจริงๆก็พระพุทธเจ้าอาจจะ ให้
ให้ได้แต่ว่ามันมีหลักเกณฑ์อยู่อันหนึ่งมีหลักอยู่อันหนึ่งว่าเป็นไปไม่ได้ที่
ครับ
โลหิตของพระตถาคตจะออกจากร่างกายด้วยความพยายามของผู้อื่น
ครับ
อันนี้เป็นธรรมดาอันหนึ่ง
ตอนนี้ ครับครับตอนนี้ก็ผมเรียนถามอีกนิดนึงก็คือเมื่อกี้พอดีเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมาว่า
ธรรมดา
เราจริงๆจากที่มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งถามว่าอย่าง คือไม่ได้คิดเห็นขัดแย้งกันนะกับท่านเจ้าคุณธรรมปิฎกเนี่ยว่า
ครับ ครับ
ถ้าจะไปทำบุญไปทำทานกับท่านเนี่ยก็คืออันนั้นเป็นเนื้อนาบุญแต่ตอนนี้ผมเห็นมองอีกด้านหนึ่งว่าถ้าเราคิดอย่างนี้บ่อยๆคือคอยมองแสวงหาแต่พระที่เป็นอริยบุคคลเนี่ยแต่ว่าพระสงฆ์ซึ่งจริงๆกำลังอาจจะเป็นสามเณรซึ่งกำลังจะกลายเป็น ท่านเจ้าคุณธรรมปิฎกในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยนะฮะตรงนั้นบางทีท่านจะลำบากก็เลยคิดว่า ส่วนตัวเนี่ยถ้าจะทำบุญเนี่ยพยายามคิดในแง่ของสังฆทานอยู่เรื่อยถึงท่านจะไม่สมบูรณ์เนี่ยแต่ท่านถ้าท่านไม่ด่างพร้อยจนถึงกับเป็นปาราชิกเนี่ยนะฮะจนถึงอาบัติอะไรต่างๆที่น่าเกลียดเนี่ยเราก็ควรจะนึกถึงพระสงฆ์หรือสามเณรเหล่านั้นแล้วก็พระพุทธเจ้าเองเนี่ยได้ยกย่องกัน ให้
ทำสังฆทาน
สังฆทานนะฮะแม้แต่กับพระสงฆ์อันดับปลายๆด้วยนะฮะคือผมมองว่าอันนึงเนี่ยถ้าเรามองแต่พระสงฆ์ดังๆหรือว่าที่คนเขาโจษจันกันว่านี่ดีนี่เด่นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยหลายรายมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็น ที่จริงๆแล้วในที่สุดพบว่าท่านอาจจะด่างพร้อยนะฮะอย่างมากเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราตั้งใจทำบุญได้ในแง่พยายามมองให้เป็นสังฆทานแล้วสืบต่อเป็นการทำบุญต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็คอยติง สงฆ์ที่ออกนอกลู่นอกทางอย่างอื่นๆด้วยเนี่ยอันนั้นก็เป็นการทำบุญกับพระพุทธศาสนาแทนที่จะมุ่งแต่จะหาพระสงฆ์ดังๆนะฮะครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับความคิดอย่างคุณสมชาติได้ถูกต้องไหมท่านอาจารย์
อ๋อถูกครับ
ถูกต้องนะครับครับถ้าคิดอย่างนี้นะครับ
ถูกครับคือ ในการ
ครับ
ทำบุญนี่เราต้องนึกถึงผู้ที่จำเป็นที่ขัดสนนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ที่ขัดสนที่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องจะเลือกเอาพระอรหันต์นะท่านอาจารย์
แต่ถ้า ถ้าถือตามพระพุทธพจน์ก็ตรงตามที่คุณสมชาติ
สมชาติ
ว่ามานะครับ
ครับ ครับ
ปุญญเขตัง
เพราะว่าท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า
ครับ
แม้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังสู้สังฆทานไม่ได้
สังฆทานไม่ได้ครับครับ
ไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์
ไม่ต้องพูดถึงพระอรหันต์ครับ
แต่ถ้าเป็นปัจเจกบุคคลแล้วก็เป็นปาฏิบุคลิกทานแล้วก็เอาละ
ครับเป็นทานเฉพาะเท่านั้นเอง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง
อ๋อครับครับก็ต้องแยกกันตรงนี้
พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นที่สองพระอรหันต์เป็นที่สามใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าจะถวายบุคคลก็
ครับ
แต่ว่า
ต้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่หนึ่งครับ
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าหากว่าเป็นสังฆทานแล้ว
แต่ท่านเราแต่ว่ายังสู้สังฆทานไม่ได้
ครับสู้สังฆทานไม่ได้ครับครับ
ครับ
คุณบุญรัตน์
ก็ ครับ
ก็เพื่อต้องการจะรักษาศาสนานี่เอง
ครับครับครับ
ครับ
แต่ว่าจุดประสงค์ก็เพื่อรักษาศาสนา
ครับ ครับครับก็ความคิดของคุณสมชาติได้ถูก